เดี๋ยวผมอ้อมมาฝั่งนี้
เข้าไป80กว่าเจ็บคักเจ็บคักใต้ตีนคอยใต้ตีนคอย ดาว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 อีกตัวนึงกำลังแลนออกหนาเจ้าพยาบาล มันแลนไปหาเจ้าพยาบาลเจ็บแห้ง
Double kill.
กระตุกพร้อมกูปุ๊บกระตุกข้างจะปุ๊บ ข้างซื้อ ได้มาตัวได้เนาะโอ้เวลกูดเวลกูดถือว่าซอยเดียวกันไปห้อง อย่าประมาทตู้ หักแพ้กันไปห้อง มีตัวมีตัวมีตัวนายกำลังสีแล้วเขาบ้านคอนเทนเนอร์เนี่ยพ่อใหญ่หนาคอนเทนเนอร์เห็นนะมาคอยมากเลย เอาขาหลังเอาขาหลัง come on come on คอยกระตุกมันแล่นไป คอยเล็บขบมันคอยเล็บขบมัน มองนี่คอนเทนเนอร์นี่ ยิงข้างหลังได้ตัวเดี๋ยว
โอเคโอเค
อุ้ย
Triple kill.
สวยหน่วยกู้ภัยเขาแล้วนะสวย <laughs> หน่วยกู้ภัยเขาแล้วพี่น้อง สวยสวย แม็กลั่นนี่ว่าแม็กลั่นนะ อย่าเยอะว่าเก็บเอาดิอย่าหลายเนี่ย ผู้คันได้แม็กลั่นแซ่บได้เนี่ยเอ็มซี มีตัวลงไหมคะตัว
นั่นแหละมันน่าจะดึงกันทีนึง
ตีแหละตีแหละร้องนะ ไม่ค่อยอยากลงมานี่หลายวะเดี๋ยว ปาดเขียว ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งตู้ดาวหนึ่งยิงซอยนะสวยซ้ำได้ซ้ำตู้
Quadra kill.
อยู่ในหนียังเหลือนะในหนียังเหลือนะ ไอ้ว่าแดงไอ้ว่าเอาโวนตีนไหนเห็นนะข้างล่างอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเล่นเสาไฟเล่นเสาไฟ โอเคเขาเล่นมุมเนื้อเอาตัว อย่าวัดกับมันหลายตัว ซอดคักซอดแน่ตัวใกล้ระเบิดแล้วตัว นายเขาอีกตัวว่ะเดี๋ยว มองมากกกกบกกับตัวกกนี่กกนี่ เจ๊ที่เอาบักล่างกับเอาบ่ได้วะเดี๋ยว หลังเขาอีกตัวเขาเคลียร์หลังเขากันได้มั้ง
ใช่ใช่เอาล้างก่อนเอาล้างก่อน
Dominating.
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายปะคะนี่ เพราะว่าใช้ไดเกียว โอเค มีรถนะมีรถมาระวังนะตัว โอเค เจนะตัวอย่าแลนน้ำเขานะมันอาจจะล่อหลอกเขาก็ได้ เอาแถวนี้ไปใส่ดองกัน มัวทื่นเหรอบอกเฮ้ยทื่นไป เจนะหมออภิจีมันนี่สำคัญที่สุดเลยอภิจี เอาดับไว้ฮะ14ตัวคุณเอาดับไปฮะเจนเจน ชั่วโมงนี่คือจะเป็นเรื่องยากแล้ว มีตัวลงไปนายอีกดิ
Unstoppable!
โอเคเคลียร์บนเคลียร์หน้าเคลียร์หลังเคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์หน้า ตึงไว้พอเย่ แต่ว่าหลังกันเสียวๆเยอะหลังไง มีว่าตัว หลังตัวหลังไม่เนาะยังแดงๆเลย โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์หลังก่อนขอเคลียร์หลังก่อนขอเสียวว่ะ ข้างหน้าเขาจะว่ากันเนาะ กองกันไว้กองกันไว้ อ่ะพี่จีเบิร์ดกระสุนนะ บักป้อมกับมีนะบักป้อมกับมีนะ มูเขาจะห่าวเลยมูเขาใจเย็นเนาะ บักป้อมบักป้อมนะบักป้อมมีนะ สวยพยาบาลสวยสวย อ่ะพี่จีไปวอแดงได้แห่งดีครับ สวย
Rampage!
บักป้อมบ่รู้เรือบ่นะบักป้อมอาจจะเรือก็ได้หลังเขาถ้วยบางเสาไฟเสาไฟหลัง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  เห็นป่ะตัวเห็นป่ะ เสานี่ตัวเสานี่ตัวใต้ดินเจ้า เจ็บแพ้ตัว
Killing spree!
หมูเขาดับเนี่ยเราอะ ไม่ไง
Killing spree!
ไอ้วะไอ้วะไอ้วะ ไอ้วะป้อมกับมีนะตัวระวังนะป้อมนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งขวาทั้งซ้ายทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหลังทั้งหน้า
ปีนะข้างบนปีนะระวัง เดี๋ยวตายไอ้วะไม่ตาย
อุ้ยพอไงโคตรตีป่ะ
ใช่ใช่
Killing spree!
โอ้ข่อยเอาเจ้าว่าได้วะใช่ไหมนึง
ยิงก่อนยิงเลยยิง มาแล้วมาแล้ว
Killing spree. Killing spree.
เอาแชมป์เหรอว้ายงงนะเอาได้แล้วเหรอไอ้งงว่ะ
เอาปืนเฉย
Is it hello from again แชมป์ number 1 2 3 4 5 งงนะแชมป์นะงงนะ